ผมวันนี้ไซนอตครับมานำเสนอเครื่อง DFT ครับ DFT ตัวนี้การทำงานของมันก็คือเหมือนเครื่องพิมพ์ธรรมดาแล้วก็จะมีสีขาว นะครับ จะมีเครื่องตัวนี้จะเป็นหัว ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด นะครับ จะมีสีขาวกับตัวสีครับ เวลาพิมพ์ออกมาก็จะ ตัวสีครับจะลงก่อนแล้วตัวขาวก็จะทับอีกทีหนึ่งครับ ตัวนี้หน้า หกสิบนะครับ การทำงานตัวเครื่อง DFT ก็เครื่อง ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด เครื่อง ไอ สองพันสอง นะครับพวก body เป็นตัวเดียวกันคำสั่งนี้ก็เป็นคำสั่งเดียวกันครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฮีเตอร์นะครับ ตัวนี้พิเศษก็คือไอตัว มอเตอร์นี้เป็นตัว servo ทั้งเป็นแกน X และแกน Y นะครับ มาชมข้างด้านหลังนะครับ ตัวนี้ จะเป็นตัว โลผ้าแล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับตัวเซ็นเซอร์อยู่ที่ข้างล่างครับ นะครับตัวเป็นตัวติดเซ็นเซอร์ครับ ชุดสี เหมือนเดิมครับเหมือน ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด หรือ ไอ สามพันสอง ครับ แต่ที่จะเพิ่มมาก็คือเป็นหมึกขาวเพิ่มมาครับ มาดูวิธีการทำงานของเครื่อง DFT นะครับ การทำงานของเครื่อง DFT นะครับตัวนี้จะเป็นแผ่นฟิล์มนะครับ แผ่นฟิล์มของบริษัท ซึ่งนำเข้ามาครับ แล้วก็ตัวนี้ พอเราติดเป็นฟิล์มเสร็จปุ๊บแล้วก็ ใช้กาวเป็นตัวก่อยึดหมึกขาวแล้วครับตัวนี้จะเป็นหมึกขาวพวกสีมันจะเป็นของบริษัททั้งหมดเลยครับ ส่วนด้านตัวนี้จะเป็นการอบคือการใช้ความร้อนนะครับจากกาวนะครับอันนี้คือผงกาวที่อยู่ข้างในครับ อ่า แล้วก็ ส่วนตัวนี้พอกาวตอนการทำงานของเครื่องตัวนี้ก็จะเวลาเราเปิดเครื่องมาปุ๊บตัวกาวก็จะหมุนให้ไอตัวเศษกาวครับ มันจะไปโรยตรงที่ตรงช่องนี้นะครับ แล้วก็พอเสร็จปุ๊บมันก็มีการสะบัดของเศษกาวออก หลังจากนั้น ตัวนี้มันก็ผ่านที่ที่ตู้อบนะครับ ตู้อบตัวนี้จะเป็นตัว ตัวสายพานตัวนี้จะเป็นตัวฟีดนะครับตัวฟีดซึ่งจะเป็นตัวตะข่าย นะครับตัวตะข่ายตัวนี้กันความร้อนสูงครับอ่าหลังจากนั้นไอตัวฟีดนี้ก็จะมา สู่ตรง โลตัวข้างล่างครับ นี่ฮะ เครื่อง DFT ครับตัวนี้จะมีระบบ ระบบตัวดูดลมนะครับ อืม ตัวนี้เป็นตัวกักลมนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือตัวนี้พอเราปริ้นออกมาปุ๊บแล้วก็เสื้อวางไว้ตรงนี้ อ่าเปิด เปิดออกมาเราจะเปิด เปิดเครื่องนะฮะ เราก็ตัด ตัดให้มันได้นะครับเราก็ตัดตัวสกรีนตัดตัดส่วนที่เรา แล้วก็มาวางครับมาวางครับบนตัวเสื้อนะครับแล้วก็ใช้ตัว หนีบลงไป ตัวนี้ระบบจะมีทั้งแมนนวลแล้วก็ออโต้ครับ ถ้าเราขยับไปถ้าเป็น อ่าออโต้แล้วครับสะบัดไปปุ๊บตัวหนีบตัวนี้ก็จะแนบชิดกับไอตัว ยิบผ้าครับ